Ankylosaurus, Tyrannosaurus, Deinonychus, Parasaurolophus, Arrhinoceratops, Pachycephalosaurus, Pteranodon, Brachiosaurus, Stegosaurus, Allosaurus, Triceratops, Ceratosaurus.
ช้าง สิงโต แรด ไฮยีน่า ม้าลาย ควาย หมูป่า เสือ cheetah ยีราฟ ละมั่ง นกกระจอกเทศ วัวกระทิง อูฐ ฮิปโปโปเตมัส งู จระเข้ นกฟลามิงโก้ gorilla ชิมแปนซี เสือโคร่ง ช้าง สิงโต แรด ไฮยีน่า ม้าลาย ควาย หมูป่า เสือ cheetah ยีราฟ ละมั่ง นกกระจอกเทศ วัวกระทิง อูฐ ฮิปโปโปเตมัส งู จระเข้ นกฟลามิงโก gorilla ชิมแปนซี เสือโคร่ง ช้าง สิงโต แรด ไฮยีน่า ม้าลาย ควาย หมูป่า เสือ cheetah ยีราฟ ละมั่ง นกกระจอกเทศ วัวกระทิง อูฐ ฮิปโปโปเตมัส งู จระเข้ นกฟลามิงโก gorilla ชิมแปนซี เสือโคร่ง ช้าง สิงโต แรด ไฮยีน่า ม้าลาย ควาย หมูป่า เสือ cheetah ยีราฟ ละมั่ง นกกระจอกเทศ วัวกระทิง อูฐ ฮิปโปโปเตมัส งู จระเข้ นกฟลามิงโก้ gorilla ชิมแปนซี เสือโคร่ง